ถึงรอช้าจังเลยอ่ะ เออมันไม่ถึงรอช้าเลยอ่ะ ใช่ แต่คุณรอช้าเหรอ เดี๋ยวครูจะเอารถ บัส ขึ้นให้ ไปติด เกิดมาค่ะ ถ้าใคร อุ้ย ก็สน ปิดรถก่อนไปได้ฉัน เด็กๆขึ้นรถได้เลยเด็กๆขึ้นรถจ้า ทำไมถึงครูขับได้อะเพราะครูโตแล้ว ไฟแดงก่อนอ้าว ถึงแล้วจ้า เดี๋ยวคุณครูจอดรถที่นี่ก่อน อ่ะเด็กๆขึ้นมา มีกี่คน1 2 3 4 5 5คน5คนอ๋อ โอเค เต้นนะเต้นหน่อยๆนะห้ามวิ่ง เด็กๆ คุณครู ทำไมคุณครูจัดให้อ่ะว่าคุณครูจัด เองคุณครูได้ปีห้า ห้างานด้วยเหรอใช่ค่ะ ห้างาน เด็กๆเข้าห้องเรียนแล้วครับดึงเด็กๆถ้าจะเรียนดึงมาตึงที่เท่าไหร่2เก่งมากคนนี้คนแรกกับดอเลขเก่งมากให้เต้นเลยค่ะ3 บวก 3ได้6เก่งมากค่ะ4 บวก 4ได้เท่าไหร่8ค่ะ ถูกต้องให้แต้ม6 บวก 6 12ค่ะ เก่งมากให้แต้ม แล้ว10แล้ว 9แล้ว8แล้ว7บวก 7 14คนสุดท้าย ค่ะ ครับ ครับ4ครับ2แล้วนะ รีมาเรียนจะเรียน A B C กัน A B C D E F G H I J K L M N P Q O S T U V W X Y and Z ครูเก่งนะ ใครเลขใครเป็นภาษาอังกฤษที่ตัว A Apple ที่เหมือนกันนะ Apple ถูกต้อง แล้วคนเนี้ย Aeroplane ถูกต้องแล้ว คนเนี้ย dog hot dog yes ทำไมถึงพูดได้อะก็หนูเป็นภาษาอังกฤษครับอ๋อเก่งมากแล้วคนดึงอะ พอดีกดถูกต้องแล้ว หนูไม่รู้จ้ะ หนูขอหากัน แล้วต้องหากันหาอะไร Rainbow โอ้ยเก่งมาก Rainbow ใส่ลุง ทุกคนขอเก่งนะคะ ครับสากินข้าวได้เลยนะคะ ครับสากินข้าวนะคะครับสาเด็กๆดูถนนด้วยนะ ถ้ามันรถชนน่ะเดี๋ยวครูโดนเองนะว่าครูเดินไหม เอ้ยคุณครูระวังไม่ใช่คุณครูเดินไปแล้ว ร้านขายก๋วยเตี๋ยวค่ะคุณลุง ไม่มีตังค์หรอ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เอา600 บาทนะคะ อร่อยจังเลยอ่ะคุณครูอ้าวครูอ่ะไม่ครู ครูขาคุณครูขามี ตึง บืนไหมไม่มีครู อยู่ในที่แต่งหน้าอ๋อไม่ เพราะคุณครูมันอย่ามาแอบนะถ้าคุณครูแอบอ่ะเราจะฟ้องครูนะ อ่ะมาครูใจดีเหรอ ก็ครูใจดีค่ะ เฮ้ยอิ่มแล้วว่า ทำไมถึงลูกอิ่มอ่ะ แล้วหนูลูกอิ่มหนูอิ่มก่อนโอเค เด็กๆกินข้าวให้หมดนะ อ้าวลูกกินหมดเหรอใช่ค่ะ หนูกินเยอะหนูกินแค่ คำเดียว หนูกินเยอะๆโอเคก็ได้ ถ้าหนูกินมันแค่ไอ อย่าไปยุ่งซะอ้าวว่ากินก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เหรอน่ากินเหรอ อันนี้ โอเคไปซะ ถ้าเด็กๆรู้ซ้อนน่ะมันจะใครถ้าเด็กเฮลอ่ะ เฮลมีจะเป็นภาษาอังกฤษนะคุณครูอ่ะ วิ่งวิ่งเดี๋ยวเราจะลดซอนเสร็จหรือยังเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วครับ เด็กๆตอนนี้ง่วงแล้วนะ สิเที่ยงโมเที่ยงไหมคะ เที่ยงเหรอ ใช่ เด็กๆง่วงนอนแล้วนะคะทำไมถึงคนเดียวไม่ง่วงอ่ะก็หนูอยากไม่ง่วงทุกวันเลยหนูเล่นเกมอยู่อ่ะอ๋อ นั่นจะลูกจ้ะลูก ซิ ลูกถ้าลูกมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ครับ ดูครูจัดให้แล้วก็ มันคนรุ่นต้นนะคะ นะคะ คุณนะครับหนูเองนะครับ แล้วทำได้ไหมครับ ทำ ทำไมอ่ะ จะมีชุดว่ายน้ำได้ไหมคะได้สิ ครูไม่ไหวแล้วนะก็ครูอ่ะ เราจะทำอย่างนี้ จึงดึงเด็กๆมาเรียนแล้วนะ คุณครูครับ คุณครู คุณครูครับ หนูอยากกลับบ้าน หนูอยากกลับบ้านด้วยค่ะ โอเค ครูขาหนูอยากกลับบ้านแล้วครับ อ้าว กลับบ้านแล้วเหรอ หนูไม่เห็นผู้ปกครองเลยค่ะ อ้าว อ้าว ผู้หญิงสองคนทำไมถึงไม่เห็นผู้ปกครองอ่ะ ก็หนูไม่อยากกลับบ้านอ่ะ อ้าว ก็เป็นผู้ปกครองไม่ใช่เหรอ ก็เป็นคนเดิม แล้วคุณครูทำได้ไง แล้วก็จ้า อ้ายฉันรู้แล้ว อ้าว ไม่บ้า อ้าว ไปเกิดอะไรขึ้นน่ะ เอ ถ้ามันเดินไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ไป ไป สำหรับคืนนี้คุณซอน บ๊ายบาย